True clash is upcoming between me and Horizon.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
First blood.
พบศัตรูแล้ว
Double. First blood.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โลโลโลเพื่อนเพื่อน กูเป็นอย่าง นั่นนั่นไฟข้างในอีดอก โอ้ยหัวแตกอ่ะ
First blood.
ไม่กากจัดกระเป๋าดีกว่า
Double kill.
แต่มีศูนย์ไม่ เยี่ยมเลย นี่จริงๆแล้วนี่คือสตรีมเมอร์ นี่แหละ จริงๆพี่ใช่สตรีมเมอร์ไหมคะ คุณล้อเล่นน่ะ นี่คือสตรีมเมอร์ ใช่เก็บเตะได้ donate ให้ยี่สิบเลยครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ้าวพี่ไม่อยากได้ donate ยี่สิบหรอ พี่เบอร์หนึ่งใช่สตรีมเมอร์ไหมหนูจะไปโดเดล donate
ไปตรงนั้น
ถ้าพี่เป็นสตรีมเมอร์หนูจะไปดูหนูไปกดใจให้ ก็หนูไป donate ให้ใน TikTok
ขอของหน่อย
ฉันต้องการกรอบ ฉันก็ไม่มีกรอบ ทำไมเพื่อนจะมาคุยกับเราเลยล่ะ แต่
skill cooldown อยู่
จัดเต็มเลยเพื่อน
ไป เพื่อนรักคน
First blood. Double kill.
ขอบคุณนะ
ขอบคุณเราสิเพื่อน ใช่ กูไปยังไงได้ แม่งอุตส่าห์ยิงไม่ได้คิวสักอันไหนอยู่ไหนบ้าง ที่ใส่มันต้อง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ดันเลยดันเลยใช่เหลือแค่ตัวเดียวดันเลยเรา อ้าวตายเลยไอ้กากกูยังไม่ได้สักคิวเลย
ขอบคุณนะ
อาบีสอง ไม่เอาไม่อยากแพ้ เออเออ มือมือหนู
คิว cooldown อยู่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ยังมีกูวะ อะไร ก็ จอก จอก
คิว cooldown อยู่
ว้าย อุ้ยเพื่อนแพ้แล้วนี่
Double. มีศัตรูอยู่ใกล้
คุยไปตามรอยต้องดู จะสั่งสาม
ไปตรงนั้น
อุ้ยลืมซื้อของมูคือบอบอกแน่วะ โอ้ยเหมือนบัตรเลยขอไอ้บอลหน่อย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ขอไอ้บอลหน่อยไพ่โอ้ยอีขี้เหนียวเอ้ยดอกไม่มีไอ้บอลหรอกอีดอกเพื่อนมาเราไปหาเพื่อนไปมามามาให้ไปกับเพื่อนเดี๋ยวมึงก็ตายกูบอกมึงนะอีฟ้าอีดอก
First blood.
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนข้างหลังเพื่อน
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
ฝ้ายมาหาหน่อยฝ้ายเร็วๆเหลือตัวเดียว
พบศัตรูแล้ว
ไม่เพื่อนกูไม่กล้าไปอ่ะไม่มีไอ้บอล
ช่วยด้วย
ฝ้ายมาหากูก่อนจะได้ไปยิงมันสองคนฝ้ายมันอยู่กับกูเห็นไหมมันอยู่ตรงเพื่อนตายอ่ะ
ช่วยด้วย
เก็บฝ้ายเออ
ขอบคุณนะ
เยี่ยมไหมเพื่อนเราเป็นโค้ชนะเนี่ยเราเป็นสตรีมเมอร์เป็นช่องเราได้
เราไปน่ารักอย่างนี้นะนี่นะนี่ข้างๆนะ
ต่อซ่อม
แกบอกชอบ
สายเลีย
คิวคูลดาวน์อยู่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
First blood.
ตายดิ ไหนนั่นแหละเดี๋ยวโคบให้ฝ้ายเอาตรงนั้นหน่อยเดี๋ยวโคบให้อ่ะเย
Double kill.
้
กูไม่ก้าวก่ายเรื่องของมึงหรอก กูไม่ควรวรากรใจคบ
ขอของหน่อย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ล้ม จะบางยิ่งอะบางอยู่บางบางอยู่ เพื่อนอย่าแพ้อย่าเพิ่งเข้าไปก็ได้นะเพื่อนไปคนเดียวมันอยู่สี่ คุยป้าช่วยหน่อย หัวแตก เฮ้ยเพื่อนเข้าไปอย่างนั้นเพื่อนก็ตายนะนั่นน่ะ
ขอบคุณนะ
หัวกูแตกเลยเมื่อกี้ เพื่อน เพื่อนขึ้นได้นะถ้าเกิดขึ้น ล้มหนึ่งข้างบนล้ม
First blood.
ล้ม เอ้าขึ้นบนได้เพื่อนอยู่อยู่บนตัวหนึ่ง
Triple kill.
เฮ้ยสุดยอด ไม่เอาหรอกซ้อมเล่นเฉยก็เนี่ยไอ้นี่ไม่ได้
นี่
โอ้เล่น บุยาสาม
รอน้อง